นี้เราจะมาสมไข่นะครับ
ครับ อย่างที่เราเคยบอกว่าอ่า ตัวสัตว์เลี้ยงของของของต้นเนี่ยนะครับ
ใช่
เหลือสัตว์เลี้ยงตัวสุดท้าย
เต็ม ก็คือ
แล้วเราแล้วเราได้ได้เติมเติมเงินเพื่อซื้อเพชรแล้วนะครับ
ก็
วันนี้เราจะมาสุ่มไข่ดู
นี่คือตัวนี้นะครับ
อ่า
เวลากี่โมงไม่รู้
อ่าโอเคครับ
อ่านี่นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมจะได้ตัวไหน
ครับเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมว่าตะวันจะได้หรือเปล่า ตัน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 
แต่แล้ว แต่ละทีความสามารถทิ้งระเบิดและเวลาสามวินาทีทุกยี่สิบวิ
เย้ คุณได้รับระเบิดของโจรสลัดแล้วนะครับ
ใช่และละ
ตอนนี้สัตว์เลี้ยงเราก็ครบแล้ว
ใช่ดีใจมากเลย
ไอ้เอ้ย มือบัง
อ่าแล้ว
ตาต่อไปเราจะอ่าสุ่มสมบัตินะครับ
สมสมบัติ
ที่เราอยากจะได้ อยากจะได้อะไรนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบังมืออย่าเพิ่งบัง
ไม่เอาไม่เอารูป ผมจะไม่รูปนี้ผมจะเอารูปนี้ด้วย นี่
อ๋อมันอ๋อมันมีหลายรูปเหรอ
ใช่
ไหนไหนไหนนู่นรูปกากบาทได้ลองลองกดอีกครั้งให้พ่อดูสิ
บางทีก็มีหลายรูปบางทีก็รูปเดิม
เหรอ
อันนี้นี่แหละ
อ๋อก็คืออ่าเราที่เราอยากได้ก็คืออะไรนะครับโสม
โสมจีนที่โสมพันปี
และขอดูคู่มือสมบัติหน่อยครับขอดูคู่มือคู่มือสมบัติแล้วกดกดสมให้ดูหน่อยครับ
โอ้สมบัติ เราจะโสมจีน
อ๋อนี่คือสมพันปีแล้วก็สมสมห้าร้อยปีนะครับ
ใช่สม ใช่แต่ผมอยากได้โสมพันปีมากกว่าห้าร้อยปี
ห้าร้อยปีล่ะ
ห้าร้อยปี
ขอดูครับขอดูห้าร้อยปีด้วย
นี่
อ๋อนี่คือโต๊ะเจขยาวส่วนห้าร้อยปีโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า เด็กชายตะวันจะได้หรือเปล่า
แน่
อ่ะ กด
ตาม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 
ดัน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 
ตาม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  ตามตามตามอะไรวะ
อะไรอ่ะ
คุณได้รับสมบัติการ์ตูนฉบับพิเศษทอง
คุณได้รับสมบัติการ์ตูนฉบับพิเศษของ
อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
อะไรวะ มาบริงอะไรสักอย่างเนี่ย
ได้ค่าประสบการณ์เพิ่ม
โอ
เมื่ออยากได้ประส้บการณ์
ไม่อยากได้ประสบการณ์เลย
ใช้คริสตัลเพื่อสุ่มอีกครั้ง
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งอ่าอ่าอันนี้นะครับคือถ้าเกิดเราเราเราสุ่มต่อเนี่ยก็คือจะจะใช้เพชรแค่ยี่สิบเพชรแต่ถ้าเกิดเรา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 ไม่สุ่มต่อเราจะใช้เพชรยี่ยี่สิบห้าเพชรตอนนี้เราเหลือเพชรอยู่เจ็ดสิบเพชรนะครับเราจะได้อีกกี่ครั้งถ้าเกิดยี่สิบเพชร
จะใช้แค่ยี่สิบเพชร อ่ะกดเลยนะครับ
สองสองสองสี่สองอีกสามครั้งอ่าโอเคครับลุยเลยครับ
อืม
ซื้อ
คริสตัลไม่พอต้องการเยอะ
อ้าวทำไมไม่พออ่ะ
มันบอกว่า ขีดสมบัติเต็มแล้วต้องการใช้อ๋อ
อ๋อโหสวยเลยครับกรรมจริงเลยเดี๋ยวก่อน
กามาก อาจจะได้แค่สองครั้งอ่ะ
เนี่ยครับ นี่คือทุกท่านต้องระมัดระวังให้ดีนะครับก่อนที่เราจะสุ่มสมบัติเราต้องไปเคลียร์พื้นที่สมบัติให้ว่างหรือถ้าเกิดเคลียร์พื้นที่ไม่ว่างก็ต้องซื้อเพิ่มเพราะว่าพอเราจะใช้ปุ๊บมันใช้ไม่ได้
แป๊บนึงนะครับขอนอนก่อนที่พ่อ
ไม่เป็นไรได้ได้อยู่ได้อยู่อ่ะโอเค
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอพอดพอดเพื่อไปเคลียร์สมบัติก่อนนะครับแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันใหม่นะครับผมครับหลังจากที่เราเคลียร์
ต่อกันเลยนะครับจากแต่เมื่อกี้ที่ สมบัติ
เคลียร์ช่องว่างสมบัติให้ว่างแล้วนะครับ
นะครับงั้นเราจะมากดอันนี้นะครับว่ามันจะดีกัน
โอเคครับ
สมจีนสมพันปีสมจีนสมจีน
สมพันปีสมห้าร้อยปี
สมพันสมจีนสมจีน
สมพันปี สมพันสมสมสมอ่าอะไรวะน่ะ
บอกแล้วไม่อยากเอาวันนี้เพราะมันจะได้เกรดเอ
คุณได้รับสมบัติฝาขวดของน้ำผลไม้สุ่มรสได้เหรียญเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์
โอ้ยหนูบอกแล้ว
อ่าเร็วใช้ยี่สิบต่อลุ้นต่อลุ้นต่อสมพันปี
ปี
สมห้าร้อยปีสมพันปี
สมจีน สมจีนสมจีนสมปีสมปี
สมพันปี
หนูไม่อยากสุ่มของพ่อเอ๋รู้ป่ะเพราะอะไร
อย่าบังอย่าบังอย่าบังคุณได้รับสมบัติมา การองเบอร์เกอร์เนื้อวัวช่วงเวลาต่อเนื่องต่อไอเทมเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์
หนูไม่อยากเอา
อ่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับคือคือคือตะวันเขาบอกว่าเวลาเรากดซื้อสมบัติเนี่ยมันจะมีภาพออกมาสองแบบภาพหนึ่งก็คือเป็นสีน้ำเงินแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นรูปปีศาจ
สามแบบ
แต่ผมไม่รู้ว่ามันแค่ภาพเปลี่ยนไปหรือว่ามันมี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 ของข้างในเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า
เปลี่ยน
แต่ว่าตะวันเนี่ย
รู้มาตั้ง
ตะวันเขาบอกว่าเขาอยากจะได้แบบใหม่เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเราออกจากคลิกออกจากตรงนี้เนี่ยเราไปเริ่มครั้งใหม่เราก็จะต้องเสียยี่สิบห้า
ไม่เป็นไรเราใหม่
ซึ่งตอนนี้เรามีเพชรเหลืออยู่เท่าไหร่ตะวัน
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอ่าโอเคได้ได้อ่ะคลิกออก ปึ๊บ
อันนี้แหละที่ต้องการ
อ่ะอ่ะโอเคกดเลย สมพันปี
สมจีน
สมห้าร้อยปี
สมพันปี
สมพันปีสมห้าร้อยปี
สมอาบ้านสมเนี่ย
อะไรวะน่ะ
คุณได้รับสมบัติ
คุณได้รับสมบัติตู้เซฟจิ๋วของพ่อค้าทรัพย์สมบัติได้เหรียญเพิ่มเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ตู้เซฟเกี่ยวของพ่อค้าสมบัติเหรียญเพิ่มเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เฮ้เพชรเหลือศูนย์แล้ว
<laughs>
เซ็งจริงเบย
สิ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย